สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับครูต่ายกับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องอันตรายจากการเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเล่นที่ไหนก็ย่อมเกิดอันตราย ถ้าเรามีความประมาทนะครับ เราไปดูหัวข้อนี้กันเลยครับ นะครับ สัปดาห์นี้นะครับอันตรายจากการเล่นนะครับ ไปดูกันเลยครับบทที่2นะครับอันตรายจากการเล่นนะครับ จากภาพนะครับ เด็กๆคิดว่ากำลังทำอะไรและนักเรียนคิดว่าเด็กๆในภาพ นะครับมีพฤติกรรมการเล่นที่ไม่เหมาะสมเพราะอะไรนะครับเราก็ดูครับอย่าง ภาพแรกใช่ไหม เด็กแกว่งชิงช้ากันแรงเกินไป นะครับ ภาพที่2เด็กวิ่งนะครับเอาไม้ไล่ตีกันภาพที่3เด็กเล่นสไลเดอร์ อาจจะเล่นแพงๆหรืออาจจะให้สัญญาณให้คนข้างล่างหลบไป ก็ได้นะครับ ส่วนการเล่นพวกนี้ก็จะก่อให้เกิดอันตรายนะครับโดยเฉพาะภาพที่1และภาพที่2ถ้าภาพที่3เนี่ยบอกให้คนข้างล่างเขาลุกหลบไปก่อนแล้วเราค่อยลงมาเนี่ย ก็จะเป็นการเล่นที่ถูกต้องปลอดภัยนะครับ ทีนี้เราไปดู สไลด์ต่อไปนะครับ อันตรายนะครับจากการเล่นนะครับนักเรียน ก็ทราบอยู่แล้วครับว่าอุบัติเหตุนะครับว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา และทุกสถานที่ถ้าเราประมาทและไม่มีระเบียบวินัยนะครับดูจากตรงนี้นะครับครูจะขีดเส้นให้ดูนะครับ อันนี้ครับ อุบัติเหตุนะครับ เกิดขึ้นได้ทุกที่ ทุกเวลา และ ถ้าคนเรามีความประมาทและไม่มีระเบียบวินัย ในวัยของนักเรียนนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งอาจมาจากการเล่น ซะส่วนใหญ่เช่นพลัดตกจากเครื่องเล่น ถูกของเล่นบาดนิ้ว ดังนั้นเราจะต้องรู้วิธีป้องกันตนเองและ ให้ปลอดภัยจากการเล่นนะครับ ไปดูนะครับ สาเหตุนะครับ อันแรกเลยนะครับ สาเหตุนะครับอุบัติเหตุมาจากการเล่นหลายสาเหตุ 1. การเล่นผาดโผนหรือการเล่นรุนแรงเกินไปนะครับ 2. การเล่นน้ำหรือการเล่นที่ใกล้แหล่งน้ำนะครับ 3. การเล่นในสถานที่ที่ไม่ปลอดภัยเช่นบริเวณที่รกร้างใกล้สายไฟอันนี้ก็จะ เป็น บริเวณนี้มันก็จะมีของที่เขาไม่ใช้แล้วมันเป็นอันตรายได้เช่นตะปูเศษตะปูเศษสายไฟแหลมๆเศษ บางทีเศษสายไฟปอกเปลือกอาจจะมีกระแสไฟอยู่นะครับเล่นวัตถุสิ่งของที่เป็นอันตรายเช่นไม้ขีดไฟหรือมีด นะครับแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามวิธีการเล่นที่ถูกต้องก็คือเวลาจะไปเล่นก็เล่นพิเรนนะครับ เล่นของเล่นแล้วไม่เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยอันนี้ก็จะทำให้คนอื่นมาเหยียบหรือมันจะหล่นใส่คนอื่นได้นะครับ เนี่ยครับก็คือสาเหตุทั้งหลายครับของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นจากการเล่นนะครับ ไปดูภาพ สไลด์ที่2ครับ พอมันมีสาเหตุนะครับเรามาเรียนรู้วิธีป้องกันนะครับ วิธีป้องกันครับ 1เราควรเล่นในสถานที่ที่ปลอดภัยเช่นสนามหญ้าสนามเด็กเล่น นะครับไม่ควรเล่นในสถานที่ที่เป็นอันตรายเช่นริมถนนทางรถไฟหรือในห้องที่มีของรกๆหรือใกล้แหล่งน้ำนะครับอันแรก 2ควรตรวจดูเครื่องเล่นต่างๆก่อนเล่นว่าปลอดภัยหรือไม่ถ้าพบว่าชำรุดควรแจ้งให้ผู้ใหญ่หรือคุณครูอะไรบริเวณนั้นทราบทันทีนะครับ 3เราควรเล่นเครื่องเล่นอย่างถูกวิธีและ ควรเล่นตามกติกาการเล่น 4เราควรฝึกว่ายน้ำให้เป็นนะครับอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่า เวลาเราไปเล่นใกล้แหล่งน้ำอะไรเงี้ยมันเกิดอุบัติเหตุเราได้เอาตัวรอดได้และไม่ควรแกล้งกันขณะเล่นน้ำแล้วก็ขณะเล่นน้ำหรือฝึกว่ายน้ำเนี่ยควรจะมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะครับ 5เราไม่ควรเล่นหรือหยิบจับวัตถุที่มีอันตรายนะครับ เช่นมีดไม้ขีดไฟไฟแช็กของมีคมทั้งหลายนะครับ ไม่แกล้งเพื่อนขณะเล่นด้วยกันนะครับเช่นการผลักเพื่อนตีเพื่อนนะครับให้เพื่อนล้มให้เพื่อนเจ็บเป็นต้นนะ แล้วก็7นะครับเราไม่ควรเล่นผาดโผนเช่นปีนเสาไฟฟ้าปีนต้นไม้ปีน อะไรสูงๆกระโดดลงมาจากที่สูงแบบนี้นะครับไม่ควรนะครับ8เมื่อเราเล่นของเล่นเสร็จแล้วควรเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยทันทีนะครับ เนี่ยครับก็คือเป็นวิธีป้องกันอุบัติเหตุนะครับ ของการเวลาจะเกิดอันตรายเนี่ยเราก็ ป้องกันได้ก่อนที่มันจะเกิดอันตรายขึ้นใช่ไหมครับ โอเคครับ เอาละนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ บทเรียนเรื่องอันตรายจากการเล่นนะครับให้นักเรียนนะครับ อ่านและทำความเข้าใจ บ่อยๆนะครับเพราะว่าอันตรายเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาถ้าเราอยู่ในความประมาทควรจะเล่นและ ไม่เจ็บตัวกลับบ้านอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับครูต่ายและวิชาสุขศึกษาพละศึกษาไปก่อนครับสวัสดีครับ